แต่ข้างซ้ายเป็นข้างที่ถนัดนะครับใช้งานหนัก แต่ข้างขวานี่ไม่เป็นไร
ยังดูดีอยู่เลยนะทางนี้ ไม่เกินระยะ2เนี่ย ใช่มีน้ำอยู่ด้วยนะ
ครับ
ก็ไม่มากเท่าไหร่แล้วข้างในยังเป็น เนื้อเยื่ออักเสบขาวๆอยู่บางทีมันเป็นหินปูนเลยนะ ที่อยู่ในนั้นนะ ประวัติเกาด้วยเนี่ย ยาลดปวดบางทีมันจะป้องกันการอักเสบของเกาไปด้วยบางทีต้องกินสักถ้าอักเสบบ่อยต้องกินสักอาทิตย์ละเม็ด2 เม็ด ข้างซ้ายนี่น่าเจาะไหมเดี๋ยว งอเข่างอเข่าอะ เหมือนหน้าเจาะเนี่ย มันต้องรักษาเกาคู่ไปด้วย รักษาแต่ข้อเสื่อมอย่างเดียวไม่ได้ เดี๋ยวใช้เกล็ดเลือดเนี่ยฉีดบำรุง8-10 ครั้งอะ เพราะ8-10 ครั้งห่างกันทุก2 อาทิตย์หน่อยนะมันการอักเสบมาใหญ่การเสื่อมของข้อตามอายุ แล้วก็มีเกาด้วย นะ
ครับ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ